อับราฮัม ลินคอล์นเกิดเมื่อปี 1809 เป็นบุตรของโทมัส ลินคอล์นและแนนซี่ แฮงค์ โดยอับราฮัม ลินคอล์นนั้น ท่านทรงเป็นประธานาธิบดีที่ในชีวิตในวัยเด็กของท่านทรงมีความยากจนเป็นอย่างมาก ท่านนั้นได้เห็นว่าครอบครัวของท่านประกอบอาชีพเกษตรกรรม ซึ่งอาชีพแบบนี้นั้นท่านก็ทำมาเรื่อยๆจนแม่ของท่านอายุได้30กว่าๆก็ได้เสียชีวิตไปก่อนที่พ่อของท่านจะแต่งงานใหม่ และแม่เลี้ยงของท่านก็ใจดีมาก แล้วก็เขาก็ใช้ชีวิตกับครอบครัวต่อไปก่อนที่อับราฮัม ลินคอล์นท่านเนี่ยจะได้ทำการเลือกเส้นทางชีวิตใหม่นั่นก็คือนักกฎหมาย ซึ่งก็สามารถเรียนกฎหมายได้ไหม คืออับราฮัม ลินคอล์นเนื่องจากชีวิตของท่านเนี่ยเป็นชีวิตที่ยากจนจึงไม่สามารถหาเงินมาเรียนกฎหมายได้ จึงต้องอ่านหนังสือเพียวๆ จนสุดท้ายก็ได้กลายเป็นการที่ว่าสอบนักกฎหมายผ่าน จนกลายเป็นนักกฎหมายได้จนกลายเป็นนักกฎหมายได้นั่นเอง หรือก็คือทนายความนั่นเองเนาะ หรือก็คือทนายความนั่นแหละ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยอับราฮัม ลินคอล์นเนี่ยท่านเนี่ยก็ได้ทำการแบบท่านก็ได้ทำการไปเลือกตั้งสสจนชนะเลยอยากจะเป็นสวแล้วท่านก็ผ่านการเมืองมามากมายก่อนที่ท่านจะมีภรรยานะครับผม และหลังจากนั้นเนี่ยท่านเนี่ยก็มีภรรยาแล้วก็มีลูกนะผมแต่ว่าส่วนใหญ่ลูกของท่านที่ว่าเกิดมาในช่วงหลังๆเนี่ยก็จะตายกันไปเยอะมากนะครับผมแต่ว่าก็จะมีลูกอยู่คนนึงที่ว่าอยู่ถึงวัยที่ว่าสมควรจะอยู่นะผมก็คือลูกคนเนี้ยของอับราฮัม ลินคอล์นเนี่ยอยู่จนถึงวัยเบญจเพสนะครับผมส่วนที่เหลือที่เกิดหลังๆเนี่ยก็ตายกันหมดนะครับ ซึ่งเมียของอับราฮัม ลินคอล์นนะครับผมหรือภรรยาเนี่ยต้องการที่จะให้อับราฮัม ลินคอล์นเล่นการเมืองเลยทำให้อับราฮัม ลินคอล์นนะครับผมได้ทำการลงเลือกตั้งนะครับผมเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาในปี 1861 ก่อนที่ท่านเนี่ยจะได้ทำการประกอบการทำงานนะครับผมโดยการที่ว่าท่านเนี่ยหยุดสงครามกลางเมือง โดยที่ว่ามีรัฐ7รัฐทางใต้ไม่ยอมที่จะเลิกทาสเพราะต้องการให้สหรัฐอเมริกายังใช้ระบบทาสอยู่นะครับโดยทางใต้เนี่ยโดยทางสหรัฐอเมริกาทั้ง7รัฐตอนใต้ที่ก่อกบฏเลยทำให้ ลินคอล์นนั้นได้ทำการส่งกองทัพไปต่อสู้อย่างบ้าคลั่งนะครับผมซึ่งการต่อสู้เนี่ยอับราฮัมลินคอล์นคอยให้กำลังใจทหารสหรัฐอเมริกาฝ่ายเหนือถึงสนามรบและคอยสนับสนุนอย่างเต็มที่และได้เปลี่ยนนายพลเป็นนายพลอีกคนหนึ่งที่เก่งมากๆจนสามารถเอาชนะฝ่ายใต้ได้แต่กว่าจะเอาชนะได้นะครับผมก็เรียกว่าฝ่ายใต้กับฝ่ายเหนือเนี่ยก็สู้กันอย่างบ้าคลั่งนะครับผมตอนแรกก็สูสีกันแต่พอนานไปฝ่ายใต้เริ่มอ่อนแอลง ฝ่ายเหนือเริ่มปิด จุดสำคัญของฝ่ายใต้จนสามารถเอาชนะได้นะครับก่อนที่อับราฮัมลินคอล์นจะถูกลอบสังหารในปี 1865 นะครับผมก่อนที่คนที่สังหารท่านเนี่ยจะถูกจับตัวและดำเนินคดีไป พร้อมกับพวกพ้องที่สมรู้ร่วมคิดนะครับโดยอับราฮัมลินคอล์นนะครับผมท่านเนี่ยได้เขียนการที่ว่าเป็นนโยบายเลิกทาสให้กับสหรัฐอเมริกาตั้งแต่ปี 1863 จนในที่สุดก็ถูกเลิกทาสในที่สุดนั่นเองนะครับผมทั้งสหรัฐอเมริกาเลย คนปัจจุบันนับถืออับราฮัมลินคอล์นเป็นประธานาธิบดีที่สุดยอดที่สุดของอเมริกาสวัสดีครับ